สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายหมดสุผู้สุคนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าภารกิจของบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็สิได้เอาไม้ เอาไม้นี่ที่ว่าจะนำไปสร้าง เรือนของที่ว่าผัวเป็นใบ้เมียตาบอดเนาะที่ว่าเป็นเคสของบ่าวลีเนาะ ซึ่งว่าบ่าวลีมื้อนี้ก็ได้ติดภารกิจอื่นๆก็ได้มอบภารกิจนี้ให้กับบ่าวอ้วนนี่ไปอัปเดตการสร้างบ้าน ของ ผัวเมียที่ว่าผัวน่ะตาบอดเมียเป็นใบ้อะเนาะ ของอ้ายเซ้งเพิ่นเนาะ ในการเมื่อมื้อนี้เราก็จะได้ตางไม้เมื่อแล้วก็สังกะสีเมื่อเอาเหล็กมาให้สร้างเขาเจ้าเนาะ เพราะว่าก็เป็นวันที่สองแล้วในการสร้างบ้านของเพิ่นเนาะ มื้อนี้บ่าวลีบ่ ทันเมื่อก็บ่าวลีติดภารกิจอื่นก็เลยมอบภารกิจนี้ให้กับบ่าวอ้วนเมื่ออัปเดตเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องนี่เราก็จะได้ขนเอาไม้ขึ้นรถ หลังจากที่ว่าเอาไม้ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเราก็สิได้ออกเดินทาง เราพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่เราก็จะได้นำขนไม้ขึ้นรถเนาะ
หืม เออเออ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเรา ได้ขนไม้ใส่รถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สังกะสีก็อยู่ในรถแหละพ่อแม่พี่น้อง สังกะสีเราจะได้ซื้อมาก่อนเนาะเราจะได้ใส่พื้นมันเนาะ นี่ สังกะสีอยู่ในรถแหละ โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้เราก็จะได้ออกเดินทางไปเลย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี้เราก็ได้เดินทางมา เราก็ได้เดินทางมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะใน ที่เห็นนำกันแหละพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือลาวนี่แหละเนาะ สบายดี มื้อนี้ที่ได้เอาไม้มาแล้วก็เอาสังกะสีมามุงเฮือนให้อ้ายเด้อ ซึ่งว่า มื้อนี้นี่น้องชาย บ่าวลีนบ่ได้มา น้องชายบ่าวลีนไปติดภารกิจอื่นแล้วก็ให้ น้องนี่มาตางมาถ่ายตางเด้อ มื้อนี้ก็ได้ตางสังกะสีมากับไม้มาเด้อ โอเคเนาะมื้อนี้ก็พอดี มาก็พอดีจวบเนาะ โอเคเดี๋ยวนี้ก็ เฮาจะได้เอาไม้ลงแล้วก็สังกะสีลงมุงเฮือนอ้ายเนาะ อืม เอ่อ ก็คือว่าพอดีมากพอดีจวบอ้ายเพิ่นเลยเนาะ นี่เฮาก็สิได้บอกสร้างตั้งเฮือนหั่นน่ะมาเอานา
มอบไม้อุปกรณ์ให้เพิ่น
ไม้แล้วก็สังกะสีที่เฮาเตรียมมาเนาะ ที่จะมุงเฮือนลาวเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิได้เดินทางไปเบิ่ง อัปเดตเบิ่งเฮือนเนาะว่าเขาสร้างสำเร็จแล้วส่ำใดเนาะ โอ้ก็น่าจะสำเร็จแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องในเฮือนลาวนะ ตั้งเทิงพุ่น ตัวนี้จะเป็นนายช่างเด้ แม่นน่ะ
เจ้าสวัสดี
สบายดีเนาะจะเจ้าเป็นนายช่างเฮ็ดเฮือนเนี่ย
เจ้าแม่นละ
อ๋อ ตั้งตั้งจักมื้อเนาะ
ได้สองมื้อสามมื้อ
สองมื้อสามมื้อมื้อนี้ก็ถือว่าไวสมควรเนาะ
บ่มีไม้เนาะไม้มาซ่านี่
หมอม
เออพบความยุ่งยากเนาะ
หมอมอสิแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เจ้าแม่น
เอ่อขอขอโทษขออภัยหลายพบความเฮาก็ได้เดินทางมาไกลแล้วก็มันยุ่งยากเส้นทางแล้วเนาะ อันนี้ก็คือว่าเป็น เอื้อยที่ว่า ตาบอดอะเนาะเป็นเมียของอ้ายเมื่อกี้ ผัวลาวเป็นคน ปาก กึกเนาะเป็นคนใบ้เนาะ อันนี้ถือว่าเป็นเมียลาวที่ว่าตาบอดเนาะ
แหม เว้านำเจ้านั่น
สบายดีสบายดี
สบายดี
เออนั่นที่กำลังไปยังมานี่
ไปอาบ ไก่
ไปอาบน้ำ โอ้
น้ำบ่มีอยู่บ้านน่ะนะ
น้ำบ่มี อืมคือว่ามื้อนี้เนาะ ทาง น้องนี่ได้มาต่างมาต่างอันน่ะเบาเลียน ว่า เบาลีบ่ทันมาเนาะเบาลีติดภารกิจอื่นก็เลยให้น้องนี่มาอัปเดตการสร้างบ้านของเอื้อยอ้ายแทน แล้วนี่กำลังสิกลับกลับไปเฮือนเก่าพุ่นเด้ อ่าโอเคโอเค ตอนนี้ก็บ่าวอ้วนก็สิได้นำพาท่านผู้ชม ไป เบิ่ง การสร้างเฮือนของเอื้อยอ้ายเพิ่นเนาะ ก็ใกล้สิสำเร็จแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ งามอยู่ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเฮือนก็จะเป็นเฮือนยกทรงเฮือนเฮือนฮ้านเนาะ นี่ ละเอียดอยู่พ่อแม่พี่น้อง ฝานี่เขาเจ้าก็จะสานได้สองอย่างคักเลย เพราะว่า เขาเจ้าจะมุงก่อนก็ ทางเฮาทีมงานของเฮาก็ ก็ยุ่งยากในการ ขนไม้เนาะมันก็เดินทางมาไกลแด้เนาะ มาไกลเขาก็เลยมาช้าแล้วก็ช่างเขาก็จะได้สานฝานี่ใส่ก่อน จนน้อยแล้วก็เขาก็จะได้เอาไม้ใส่ ละเอียดอยู่เขาเจ้าก็ได้ใส่บ่เนาะเป็นไม้สียกสีย้อยเนาะนี่ก็ถ้าแต่ว่าสร้างแล้วเขาเจ้าก็จะเอา ข้าวใส่แล้วก็มุงสังกะสี นี่ตัวนี้จะเป็นฟากเขาจะก็เอามาจะเป็นแบบ
มันนอนหั่น
ห้องนอนห้องนอนของ อ้ายเอื้อยเพิ่นเนาะยังเขาเจ้าก็ยังบ่แล้วเทื่อเนาะเขาเจ้ายังสิได้เอาไม้กายใส่แล้วก็ ฟากใส่ คือในเฮือนใหญ่ เขาเจ้าจะใส่เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ละเอียดดีอยู่ นี่ ละเอียดอยู่พ่อแม่พี่น้อง งามอยู่ สีมือนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อพ่อแม่พี่น้อง สานฝาได้สองอย่างคักละเอียด เป็นจังได๋คักบ่เข้าเรื่องอยู่บ่
บักเอิ้นบักเอื้อนติ๊กอ้อมกลางกลาง เยอะ รวย
โอ้น้องน้อยนี่ไปตักน้ำอยู่ไสมาตักอยู่ไกลบ่น้อย ตักน้ำอยู่ไสมา
เล่าไว้เล่า ตักอยู่ใกล้เหรอ
ไปตักทางใดน้ำน่ะตักอยู่พุ่นมา
บอกบอกให้มันเว้าแม่ไอ้
เอ่อ
เราไอ้เราพอตะหูจ้าแล้วเนี่ย เรา
แล้วเล่าเล่าได้
นี่เป็นลูกมันเด้เนี่ย ลูกมันเซ็งนี่
อ๋ออันอันนี้เป็นเป็นลูกของ อาเซียงเพิ่นน่ะ
อืม
ทั้งสองคนแม่นบ่น่ะ
เป็นคนเดียวกัน
ในคนเดียว
อืม
โอ้
ทั้งเชิงบนแนบอ่ะไอ้ ทั้งเชิงบนแนบป่าแนบอันนี้หัวมันน่ะ
เออยังมันแนบเถื่อน
เอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เจ้า
อ๋อเขายังเอาสีหน้าใส่เราจังแนบเนาะเออเออ
เออเออเอาเอาสินาใส่แล้วไปแนบนั่นน่ะ
อืมเดี๋ยวนี้เจ้าเจ้าก็เป็นสร้างต่างเฮือนเนี่ย
เจ้าแม่นน่ะ
โอ้ก็คือว่าในสร้างเนาะ
โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวนี้ไอ้เดี๋ยวนี้อาเซียงไปทางใด
นี่ไอ้เซ็งยังหลังมาหั่น
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็สิ
หลัง
ไปหาอาเซียงมัน
ไปหามัน เอาเงินให้เรา
เอากันว่าเดี๋ยวไปให้ผู้เมาให้
ในเฮือนอาเซียงเพิ่นก็ ละเอียดเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องคันว่าจะแล้วเนาะ
พันสอนพันเรื่อง
พันสอง
สอนเออ ซอย ซอยน้ำดีกันหน่อยเฮ้ย
คือว่าเนาะ อืมงามงามงามเฮือนงามงามเนาะ โอ้สบายดีอ่ะสบายดีเนาะ นั่งลงก็ได้อ้าย นั่งลง อืม เอ่อคือว่าเนาะ ทางบ่าวลีบ่ทันก็ให้เฮามาอัปเดตต่างเนาะก็คือว่าที่กี้ในสร้างเขาเจ้าไปถามเนาะ ว่าจัก อ้ายนี่ สิแต่งกินสู่ในสร้าง กินเนาะ แล้วก็บ่มีเงิน ซื้อเพชรเกลือเป็นนัวเนาะ บ่มีเงินซื้อเพชรเกลือเป็นนัวแล้วเดี๋ยวนี้ก็ ทางบ่าวอ้วนก็ สิได้เอาให้อาเซ็งนี่ ห้า ห้าสิบพันเนาะ ห้าสิบพัน ช่วยเหลืออาเซ็งนี่ห้าสิบพัน ไปซื้อเพชรเกลือเป็นนัว นี่ก็เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น ห้าสิบพันกีบ เนาะคือว่าอันที่ว่าจำนวนเงิน ห้าสิบพันกีบนี่ เอาให้อ้ายเนาะ มันจะบ่แม่นจะบ่แม่นจะบ่แม่นเงินของน้อง มันแม่นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญ ของเพิ่นให้ฝากฝากมา ให้เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น ได้เด้อ ก็คือว่าเนาะคันจะให้เพิ่นอวยพรเพิ่นก็อวยพรไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ก็คือว่าเพิ่นนี่เป็นใบ้ ขอโทษขออภัยนำพี่น้องท่านผู้ชมหลายๆเนาะที่เว้าจาบ่สุภาพเนาะ คือว่าเพิ่นนี่เป็นใบ้ปาก บ่เป็นเนาะเมียลาวก็เป็นคนตาบอด นี่บ่อ้วนก็ได้เอาเงินนี่ห้าสิบพันให้ทางอ้ายนี่ ไปซื้อเพชรเกลือแป้งนัวที่จะมานำที่จะนำเอามาปรุงแต่งอาหารสู่สร้างกินเนาะอ้ายเนาะ เอา น้อยขอบใจขอบใจสบายดี ดีใจเนาะที่จะได้เห็นไหมเนาะอ้ายเนาะ อืม ถึง สองสาม วันก็ได้อยู่เลยเห็นไหมนะ โอเคโอเคอยู่ดีแฮงนะอ้ายเด้อ ก็คือว่าเนาะแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ ทางสร้างเพิ่นก็ได้ขนไม้ขนสังกะสีลงเนาะ เขาก็จะป้าไป เป็นจุดใดจุดนั้นก็คือว่าไม้อันนี้สังกะสีก็เอาลงอ่ะเนาะ จากเอาลงแล้วก็สร้างก็สิได้นำเอาไปมุงกันขอให้เช็คเพิ่นเนาะ นี่ไม้ก็กองไว้นี่แหละ นี่ก็จะเป็น เขียวเจ้าจะสานฝาเนาะ สานฝาใส่บ่ได้พอเท่านี้นะ
กลางมัน
ฮะ
ติดบางมัน
บาง
เออน่ะ
โอ้เอาใช้ใช้สีหน้าเนาะ
อืม
โอ้อันนี้ก็คือว่าเพิ่นจะสานใช้สีหน้ามัน สีหน้าเฮือนนั่น
เออ
โอ้ สานคักๆเด้อตอกแน่นๆมันทีๆนี่ อ้าวตัวนี้สารสไนเด้อตัวนี้เนาะไม้ตัวนี้น่ะแข็งดีเนาะสารโป๊ะซะเลยเนาะ
อืมครับผม
โอ้แข็งดีเนาะ
มันแค่มันแค่มันมันแค่มัน
โอ้
ใช่โคตรมันบ่นั่นเนี่ย
คักดีคักดี ใส่ความบ่แน่นเนาะใส่ความยังแน่นดีเนาะโอ้คักดีอยู่คักดีอยู่พ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับการมาอัปเดตบ้านของอ้ายเซ้งเพิ่นเนาะที่ว่าเป็นใบ้แล้วก็เมียเพิ่นนั่นพิการตาเนาะบ่าวอ้วนก็ได้นำเอาไม้สังกะสีแล้วก็เอาเหล็กจำนวนหนึ่งเนาะมามอบให้กับช่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องซึ่งว่าบ่าวอ้วนก็ได้มีภารกิจนี้ต่างบ่าวลี่เนาะบ่าวลี่เพิ่นก็ติดภารกิจอื่นก็เลยมอบภารกิจนี้ให้บ่าวอ้วนนี่มาอัปเดตการสร้างบ้านของอ้ายเซ้งเพิ่นแทนเนาะในมื้อนี้เนาะบ่าวอ้วนก็ได้เดินทางมาก็มามอบให้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดก็คอยติดตามรับชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวอ้วนท้ายในคลิปต่อไปเนาะสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะก็ขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญที่สนับสนุนทุนมาในครั้งนี้เนาะจะเป็นทุนการสร้างเรือนของอ้ายเซ้งเพิ่นเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนอนหลับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสนสิ่งที่ท่านให้มาในมื้อนี้ก็ขอให้กลับหาแต่ท่านน้อยเท่าบ่เท่าได้เนาะสาธุเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปซ้ำนี้เนาะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
ชอบคือเรียงนั่นนี่
ขอขอบใจ